นิคมสร้างตนเองเชียงพิณ หลังพบการปลูกสร้างบ้านพักตากอากาศกลางป่าเขาที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์
ลูลุย
และสร้างถนนเชื่อมต่อทับเส้นทางน้ำไหล
คนที่คือลูลุย
ป่าต้นน้ำเทือกเขาภูพาน รวมพื้นที่กว่า 600ไร่
ลูลุยทำไรวะลูลุย
นี่เป็นจุดแรกครับ เกิดจากการบินสำรวจพื้นที่ทางอากาศเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
โอ้ โรโบคอป
ด้านหลังก็ยังมี2-3จุด
ขับดี
ชัดเจนว่ามีการเปลี่ยนมือ
น่าจะ
ครอบครองแล้วก็ ผู้คนเป็นใครไม่รู้มาครอบครองที่ตรงนี้เมื่อพบ
ทำไรวะ
จากการสำรวจทางอากาศ
ลูลุย
เราก็จะ ทำเป็นจุดเป็นจุดไป
ลูลุยทำไรวะลู
เรื่อยๆ
จากการตรวจสอบเอกสารสิทธิ์นค 3พบมีการ
ลุย ลูลุยทำไรวะ
เนี่ยไทย
เปลี่ยนมือถือครองที่ดินผิดวัตถุประสงค์ การจัดสรรที่ดินให้แก่ราษฎรของนิคมสร้างตนเอง ที่กำหนดให้เฉพาะทำการเกษตรเท่านั้น แต่กลับพบชื่อผู้ถือครองที่ดินเป็นกลุ่มนายทุนและข้าราชการ
ลูลุยทำไรวะลูลุย
เราก็มาตรวจสอบอย่างเงี้ยครับตั้งแต่ที่มีการ
ไปอาบน้ำมังไปลูลุยไป
ตั้งกรรมการขึ้นมาแล้วก็มาร่วมตรวจสอบด้วยกันโดยมีท่านปลัดจังหวัดเป็นประธาน
นอกจากนี้ยังพบว่าไม่มีการจัดสรรที่ดินป่าส่วนกลางตามระเบียบคณะกรรมการจัดสรรที่ดิน
ไปลูลุย ลูลุย
ที่จะต้องกันพื้นที่ไว้20%
ยังไม่มีการกันออกจากพื้นที่ภูเขาพื้นที่นิคมใหญ่ภูเขาอยู่ในนิคม ในเรื่องหลักกฎหมายต้องกันที่นิคมให้ต้องกันที่ภูเขานี่ออกไปก่อน
ไม่รู้จักหน้าหลวงแหละ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้กันครับก็คงจะต้องดำเนินการต่อ
หน้าหลวงไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับกฎหมายว่าอย่างไรก็ทำตามนั้นครับ
หลังจากนี้ทางจังหวัดจะ